โอเคท่าน okay, ตอนนี้มาเตรียมแฟมนะ้มเนาะเตรียมแฟ้มเอกสารให้กับผู้นำลงเอสองกันหากับผู้นำห้กับคณะกรรมการเพื่อนในลงเอสองกันเราเอาข้อมูลของเราของบริษัทสินค้กาก,กับแผนธุรกิจย่อม,มาใสา่อยู่ในอยู่ในแฟม้มตอนนี้กำลงังเตรียมโต๊ะทุกท่านเนาะเดี๋ยวจะไปมอบให้ทุกท่านถึงมือเลยสวัสดีท่านสาาวัสดีเขาจะต้องใซ่พิซซ่าเพลิดของลาวเป็น ซีอูของบริษัทพรสัสโกราครับเนาะตอนนี้อยู่ที่นครปักเซกีกำลังมาเตรียมเอกสารเตรียมแฟ้มต่างๆเพื่อให้คณะผู้นำคณะบริหารของนี้เนาะได้เห็ดเบียกกันสะดกสบายเอาข้อมูลต่างๆที่ทั้งบริษัทได้ได้ให้ข้อมูลที่ผ่านมาไว้ะซักได้สอนให้ได้มอบอวีซ่าให้เหลือ่ันมากฮะ ให้ทุกท่านได้ไปบอกต่อให้กับทีมงานเนาะือเราเป็นกระบวนกันตามมาแหละพอหลังจากที่เขาได้เปิดตลาด S1 หนึ่งแกลนโอปพีใหญ่เนาะอยู่ทีคงแฮมจัมปัสกแกลนที่ผ่านมาก,ก็คือได้ให้ข้อมูลให้ให้วีซ่าใหา้สองทางกับว่าแมนซะให้ทุกคนได้ได้ได้เห็นความเป็นไปเป็นมากเนาะ การเจริญเติบโตวความเกาหนาะหรือว่าแผนงานต่างๆของบริษัทพรสโกเลาไปที่เขียบห้อยเนาะเขาก็ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือปุ๋ยกกเกาเกษตรโนะครับทีมงานเนาะหรือว่าตัวแทนหรือว่ากลุ่มป่าไม้เข้าเลยานะครับสาบไปเรี่วเอานซะคือเป็นการเปิดขั้นกระบวนการของการตลาดมาในซ้ำขันของพสรสโกเลาคือเป็นกระบวนการเปิดนั่นแหล,ละเนาะแต่ก็เห็นแล้วสิต่อไปก็คือจะเป็นกระบวนการตาม,มนะท่าน กระบวนการตามได้ทีนิหมเข้าาทีมงานทุทกทัดน,นี่เนาะไปเอาข้อมูลเอาหลังเล่าดีดังกก่าวนีไปเขาถึงกุ้งป่าไม้ก็คือเปลี่ยนจากกุ้งป่าไม้ธรรมดาใหาม้มากกลายปเป็นองค์กรของเฮาเนาะนำข้อสุพังองค์กรให้มีซื้อให้มีโค้ดอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์เฮ้าอ่าฉ่นั้นคืออันนี้จะเป็นกระบวนการตามถัดก,ก็เลยว่ามื้อน,นี่แต่ว่าเตรียมแฟม เตรียมเอกสารให้กับผู้นำเพื่อเพิ่นจะได้ใส่อาวุธดังกล่าวนี้นะจ๊ะการที่จะเอาไปบอกเอาไปว่าเอาไปคุยเอาไปลุกให้กับกลุ่มต่อไม้เป็นหาบสามกันอันนี้เจะเขาจะมอบให้คณะกรรมการเนาะมีให้ฟรีจรื่คณะกรรมการบริหารที่มีเสื้อสูรเดี่ยวจะมีให้ฟรีเนาะต่อไปถ้าพายากได้็แม่นต้องไในสื่อเอาละเขาจะมีขายให้ทุกท่านเ้อ เขาจะมีหารขาให้ขายให้พอบแต่ตอนนี้คือเขามีให้ฟรีสําหรับคณะกรรมการบริหารทีมีเสือสูตรเลวเนาะถ้าท่านก็สามารถที่จะตอนเขามอบเสือสูตรหมอบยังเขาก็สิมอบแฟมให้คนริมนะให้ทุกคนเนีเอาไปใส่เพื่อย,อยังเพื่อตามตามไผตามกลุ่มปราไม้เขาสู่ระบุองค์กรอันนี้คือเป็นป่าไม้ของบริษทัทโดยท่านเนาะตอนนี้ก็เตรียมตัวกําลังจะเดินทางเขาสู่ออฟฟิศครับตอนนี้กําลังรอไฟแดงอยู่ รอไปเคียวดอกไปไฟแดงเนาะกระบวนการเข้าเข้าสลาเข้ากับส่งเสริมส่งเสริมทุกคนอั่นแหละที่อยู่ในองค์การจะตั้งพวงเขา้าเราก็มีทฟฟั้ทงห้ฟรีทั้งหให้ซื้อถ้าผู้ัดงทีอยังพอท่านอยู่ในองค์การจะตั้งสิทางการซื้อเนาะเพราะว่าท่านต้องการอยากอยากอยากสาร้างตัวเองไว้เพื่อไปฝึกไปแต่มไปเขียนก็ว่ากันไปเนาะสิว่าเบอร์ฟรีสิบ,บ่ามีห้เล้ท่านเนี่ยขอฟรีเนีบบ่ยบ่ามีห,ห ถ้ามีไฮฟรีเฉพาะคนในองค์ดดการกรต่างของพวกเขาตามระบบตามขันตา,ตามตอนที่บริษัทนแตได้ว่างขัดบางตอนไปเรียบร้อยแล้วอืมเอาเหตุตามนโยบายของบริษัทเป็นขันเป็นตอนอย่างละเอ,อียดเหมือนกันซะแล้วฟิเรอ่ะก็อยู่ที่นี่สักอยู่ที่แฟลชชิพมอลล์นี่แหละเอออยู่ข้อ,อมือเนี่ยครับฟฟิตร เดวตัวข้าออฟฟิศอยู um, ่ที่ห้างฟรนชิสก่าเปเลดสบายดีท่านสบายดีอ่า ตอนนี้ข้าพเจ้ากำลังมาเฮ็ดแฟมหุกท่านเด้อแฟมของพลาสโกเนาะอันนี้แม่นเขาให้คณะกรรมการบริหารเนาะให้ฟรีคนละหนึ่งชุดทุกตัดถ้าว่าผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อได้เด้อให้ราคาพิเศษคือเหรียญเปอร์เซ็นคาร่าไปเฮ็ดจุฬาหานมันบรายเหรียญเปอร์เซ็นกี่เนาะเซ็นหนึ่งกับบัตึงสองร้อยสิบอะไรไปประมาณสองร้อยอ่ะเห็นไหมประมาณนี้ปกติที่เขาเรียกตเองก็บสองสามร้อยบาทเป็นจัเสีได้อันนี้เขาให้พิเศษถ้าผู้อยากซื้อก็บเหรียญเปอร์เซ็นในส่วนที่เขาเฮ็ดได้เนาะอ่า แต่ว่าหายบุราย์ด้หรืหาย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 มีกําหนดไม่ได้ว่าเออสั่งสื่อมาเลยถา้าว่าเป็นคนใหม่หรือว่าผู้นาอยากสื่อไปใส่เองแต่สำหารับคณะกรรมการบริหา,หารเ่าขายฟรีเนาะอันนี้แม่นเขาจะมอมาห้ทุกท่านตอนที่ว่าท่านทับสูตรคณะกรรมการตัวนี้นี่จะเป็นแฟ้มที่ท่านลงไปเ็ดองเนาะลงไปตามสมชิกตามกลุ่มใาไม้ในเขาสูพัางงาต่างๆเป็นใส่ตัวนี้มันจะมีหลังเล่าของพราสโกเล่าเนาะแล้วก็หลังเล่าอันนี้คือ งของบริษัทเขาซื้อยังประธานยังไงไนีคือทะเบียนบริษัทถือต้องตามกฎหมายได้ซื้อบริษัทที่ตั้งอยู่ไซส์นะเห็นปนะอันนี้มันใบทะเบียนอนุญาตใบอนุญาตขายปุ๋ยต่างๆเนาะอันนี้แล้วก็มีสินค้ายังไงส่วนของพลาสโกลาคอนเนี่์ก็จะมีเห็นบ่มีผู้พลามีเซซามีนมีอินซีมีอ่าบารมมีนั่นเอ็นยืดเนาะพยายอินซีแล้วก็มีเฮดลินจ์ มีดีท uh, ็อกลูซีเอสมีคอลลาเจนมีผ e ลิตภัณฑ์ผู้หญิงเนาะก็ค uh ือดีว่านี <c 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 ่แล้วก็ลูซี่เนาะมีเอลซามีผลิตภัณฑ์กาแฟบำรุงสายตาบำรุงสมองเนาะอันนั้นลดหน้าท้องปกให้มันชนเกินปกกาแฟคอเขากาแฟกาแฟผู้ชายก็ปุ๋ยเนาะปุ๋ยมีปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดเนาะแล้วต่างๆนะ แต่มีแผนธุรกิจแผนการตลาดเห็นป่ะก็จะมีแผนธุรกิจอยู่ในนี้เลยนี่มีค่าสม,ามัครเข่าวมธุรกิจแต่อย่างใดให้เลือกขันตอนตำแหน,น่งบอลซินเวอร์โกเดมอนคลาวนะมีผลประโยชน์อย่างเนี้ยนะครับแต่เป็นตำแหน่งสูงสุดตำแหน,น่งขราวนี่มีผลประโยชน์จังไรนี่มีค่าแนะนำ้ำค่าขยายธุรกิจ80ถึง110เปอร์เซ็นต์นะค่าบริหารที่ค่าบริการทีมงานค่าบริหารองค์กรรายเดือน อ่านี่มีผลประโยชน์สาวถึง37%เป็นเงินเดือนแต่เดือนใดจังใดเรือเข่าสุขผู้ดำพีหนึ่งสองหาจะได้พวกคาน้นำผ้าคาประสุ่มคาวิวิากรคาสะสมแต้มแหลกท่องเที่ยวฟรีต่างๆโบนัสสินปีฟรีหน่อเฮจะได้จากสิได้เน่อเฮจะสิเป็นข้าวก็มีสุดสินขาให้เบืง่งทุกทัดน,นี่แหละ ส่วนนี้ส่วนนี้ให้เบ้างนะ้วก,ก็มีตำแหน่งขันของผู้นำพี่หนึ่งสงหาวีพี่ซูเปอร์ว p พี่กรุปลีเดอร์ทีมลีเดอร์ซูเปอร์วเซอร์ซีโนี่มีผลประโนอยู่อีกอย่างแนย,ย่างได้ขายอย่างแน่ตามนี่นะ้วก,ก,ก็ได้เก็บแตมคะแนนอีพีสะสมแหลกรางวัลท,ท่องเที่ยวแหลกรางวัลโทรศัพท์มือถือแหลกรางวัล ลดส่วนตัวแล้วก็วเงินสดจะมีหายตัวนี้ทุกท่านแล้วก็มีเก็บเงินอีพี่หับโบนัสสินปีได้ตลอดเปอร์เซ็นต์ถึง1,000เปอร์เซ็นต์ของคะแนนอันนีน้แม่นเบิกโบนัสสินปีแต่ละปีแล้วมีเงินออเซลให้พ่อมเนาะออเซลหาเปอร์เซ็นต์รายสิบปันรายเดือนสามเปอร์เซ็นต์ราไหนได้จังไรนาะรายในในใจจาละเอียดตรงนี้ทุกท่านในการตลาดประเด็น,นสำคัญเปิดปตามปัดมียังไงสมบูรณ์แบบอยู่ในอยู่ในเหลี่ยมหนึ่งในเหลี่ยมเมื่งด้ โอเคทุกท่านอันนี้มอบให้ทุกท่านเบื้องประมาณนี้